เสร็จแล้วนะคะยำขนมจีนของเรานะก็วันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะทุกคนแล้วก็ไปใช้ปลาร้ากำไลทองค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันคือจริงๆชิมไปแล้วครึ่งจานนะก็ว่าจะไม่อัดคลิปวิดีโอเพราะว่าอดใจไม่ไหวน้ำลายแตกจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะ สุดยอดเลยอ่ะทุกคน อร่อยมาก ใส่หมูยอไปด้วยนะคะไม่ค่อยทำคลิปวิดีโอกินเท่าไหร่นะเพราะว่า เป็นคน รับตัวเองไม่ได้เวลากินอ่ะทุกคน ก็ ดูค่ะไปใส่กุ้งมาด้วยนะ นี่ มีกุ้งมีหมูยอ วิธีการทำง่ายๆเลยนะคะทุกคนก็ต้มเส้นขนมจีนทิ้งไว้นะแล้วก็ ระหว่างนั้นค่ะทุกคนก็หั่นผักเตรียมไว้นะคะกุ้งถ้ามันเป็นไม่ใช่กุ้งสดนะกุ้งแช่แข็งก็เอาออกมาแช่น้ำร้อนให้มันรวดเร็วอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องเอาของมาวางทิ้งข้างนอกหมูยออันนี้เหมือนกันค่ะหมูยอก็เป็นหมูยอแช่แข็งมานะคะทุกคน เป้ก็เอาไปอบในไมโครเวฟสัก 1-2 นาทีมันก็กินได้แล้ว ปลาร้านัวมากค่ะทุกคนปลาร้ากำไลทองนะคะนัวมากใส่ไปไม่เยอะค่ะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะ ใครอยากนัวเยอะนัวน้อยอันนี้เป้จะบอกว่าเป้ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะทุกคนเพราะว่าความเค็มจากน้ำปลาร้าเอานะคะ ก็กินมูมามด่าได้นะแต่อย่าเยอะนะทุกคน <laughs> หลายๆคนเนี่ย ขอคลิปวิดีโอกินมาแต่ว่าเป้ไม่ชอบทำ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะกินพริกทอดแม่อีพิมพ์ด้วยนะทุกคน อย่างที่บอกไปนะคะว่าพริกทอดแม่อีพิมพ์เนี่ย กินได้กับทุกอย่างเลยกินกับอะไรก็อร่อยจริงๆนะคะอันนี้เป็นรสต้มยำคือกินจะหมดแล้วจ้าเทลงไปเลยค่ะนี่ แซ่บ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  นี่ค่ะ มันเข้ากันมากๆเลยนะคะการกินพริกทอดกับส้มตำยำขนมจีน ลาบ อร่อยมาก เผ็ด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  พริกป่นนี่ แม่ใครคั่วมาไม่รู้นะคะจากเมืองไทยเอามาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วณ บัดนี้ก็ยังไม่ขึ้นราแล้วก็ยังกินได้อยู่นะทุกคน อร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆ คลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอแรกนะที่ปลวกน้อยต่างแดนพูดน้อยมาก เผ็ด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  ซดน้ำก่อนค่ะซดน้ำ